กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ แมป growagarden นะ คลิปนี้ก็มีเป้าหมายแล้วว่า ถ้าเราอยู่สายฟรีเนี่ยเราจะไปได้ไหม เราจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนไปรับชมให้กำลังใจกันได้ครับ เล็กๆน้อยๆด้วยการ Subscribe ไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ รับชมกันต่อครับ ไป โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> มันต้นอะไรวะ โคโคนัท มะพร้าวอะเนี่ย เฮ้ย มึงปลูกไงของมึงวะ ยังโหด โคตรใหญ่เลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้มั่ง เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำกันได้หรือเปล่า แต่ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะปรับแต่งสวนใหม่ทั้งหมด ดูดิว่า เราจะทำแบบเขาได้ไหม แล้วก็ยืนอยู่ในบนพื้นฐานของสายฟรีดูดิว่าว่าเราจะไปได้ถึงไหน ก็ขั้นแรกเราต้องตามหาเมล็ดพันธุ์ที่โหดๆมาก่อน ตอนนี้ก็มี ผมก็ปลูกมะพร้าวไปสองต้นนะเนี่ย โคโคนัท ไม่รู้จะใหญ่เท่านั้นปะ ดูของพี่แกดิ โอ้ บ้าไปแล้ว เฮ้ย แต่ผมก็ได้อยู่นะต้นเนี้ย ใกล้เคียงนะ ต้องรออีกสิบสามชั่วโมงอะ นี่สิบห้าชั่วโมงต้นยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวลองดู แต่เดี๋ยวเรามา มาปรับแต่งสวนก่อน ผมไม่รู้ว่ามัน มันคืออะไรนะ ที่มันอยู่ ที่มันมีอะไรสี่เหลี่ยมๆครอบอยู่เนี่ย มันเป็นบัฟหรอ หรือดีบัฟหรือสถานะอะไรสักอย่าง แต่เนี้ยน่าจะเป็นสถานะนะ ใช่ไหม เวท อืม ผมก็เพิ่งจะรู้ว่ามันมีสถานะด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ต้นงิ้ว ลงมา ถนัดปีนต้นงิ้วอย่างเดียวครับผม เนี่ยต้นไผ่เราก็โอ้ยติดโกบวกเวทเหรอ ก็ ไปดูมาบ้างแล้วนะ ไปหาเก็บข้อมูลมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แบบละเอียดมากก็ ลองมาลองดูว่า สายฟรีอย่างเราเนี่ย จะอยู่ได้หรือเปล่า แล้วก็ไอ้บ่อน้ำเนี่ยเจอแล้ว แค่กด B คลิปที่แล้วก็หาไปเถอะ แล้วผมก็ไปซื้อไข่มานะ เออ ผมเห็นไข่ขายไปดีเลยเนี่ย ห้าสิบล้าน โคตรแพง แต่โคตรแพงมันก็ต้องดีดิ ใช่ป่ะ รอแปดชั่วโมงมั้ง ก็อันนี้วางทิ้งไว้ก่อน นี่ก็วางทิ้งไว้ที่สี่ชั่วโมง อันนี้สองชั่วโมง เอ้า อันนี้เปิดได้แล้ว ก็ถ้าเรามี Robux ก็เปิดได้เลย แต่อย่าลืมว่าเราสายฟรี เนาะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดไข่กันก่อนเลย แค่แรอาจจะไม่รู้จะได้ตัวอะไร มาแจมๆมาหน่อย ตัวอะไรวะ เสียงยังหมูเลย พริกหมู อืม น่าจะหมูแหละครับ เออ เราไม่รู้ว่าหมูมัน มันทำอะไรได้อะ อืม ยังไม่ได้ดูว่าสัตว์ตัวไหนที่แบบว่า เอ่อ ฟาร์มของเราได้ดี ก็ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีสถานะน้ำแข็งใช่ไหม ฟอสก็เหมือนกับเพิ่มความเร็วในการเติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใช่ไหม แล้วมีโอกาสได้รับผลไม้อะแช่เย็นและแช่แข็งสูงขึ้น ใช่ป่ะ เอ่อ อันนี้ก็คือแบบสภาพอากาศคือเหมือนเป็นอารมณ์แบบบัฟมา ให้เราอ่ะ เนี่ย อย่างอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันติดสถานะแช่แข็งหรือเปล่า อันนี้เรายังไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บทั้งหมดเลยแล้วก็จะรื้อสวนใหม่ โอเค ขั้นแรกเราต้องเช็ค เช็ค seed ก่อน เราต้องการ seed แบบ ระดับสูง บางทีก็เข้ามาดูนะ หายากมากเลยนะ ที่จะได้แบบ ต้นถั่ว ต้นโกโก้ ต้นพริก หรือว่า เห็ด องุ่นเนี่ย ผมอยากได้ โซนเนี้ย หาโคตรยากเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปดูสปริงเกอร์ก่อน ว่าสปริงเกอร์นี่ต้องเก็บ มีไหม ขอสปริงเกอร์โหดๆหน่อยพี่ ไม่มีนะ คือหายากมากก็จะเจอแต่ basic กับ advance แล้วก็ไอ้ godly เนี่ย แค่นั้น ก็ซื้อบัวรดน้ำไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามา รื้อสวนกันดีกว่า เราปรับปรุงสวนใหม่ดีกว่า ทำให้มัน เน้นต้นใหญ่ต้นเล็กๆเรา มันติดสถานะ Pollinate แล้วมัน มันไม่คุ้มอ่ะ ใช่ไหมที่ผมไปดูมาก็คือผึ้ง ใช้สิบกิโลในการทำน้ำผึ้งอ่ะ แต่บางทีแบบติดสถานะแล้ว มันน้อยมากอ่ะ ศูนย์จุดห้า ขีดอะไรเงี้ย โอเค เราจะเก็บ เราจะเคลียร์สวนทั้งหมด โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าขายเท่าไหร่ เราเคลียร์เก็บมาครึ่งสวนละ เก้าแสนหก สุดยอด และผลผลิตเราเริ่มเข้าตาแล้ว นี่ไงสถานะ คลิปที่แล้วจำได้ไหมที่ ผมบอกว่าผึ้งมาทำหาอะไรในสวนวะ มาขโมยเหรอ ผึ้งมาทำอะไรอ่ะ ขโมยเหรอ ที่แท้มันมาแปะสถานะ ให้เรา เออ แล้วเราอ่ะเอา ใช่ แล้วเราก็เอาผลผลิตอ่ะ ที่ติดสถานะ Pollinate อ่ะ เออ มายัดใส่ตู้นี้เว้ย เนี่ยให้ได้สิบกิโล แล้วเราก็จะได้น้ำผึ้งมาสิบอัน เห็นปะ เนี่ย ก็จะเป็นอีเวนต์เขา เนี่ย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  ใส่ คือถ้าเป็นแบบว่าผลไม้อันใหญ่อ่ะ ผมมองว่ามันคุ้มกว่าไง คุ้มกว่าอันเล็กอ่ะ แบบ เนี่ย เนี่ยเขามาแปะ มาแปะที่สตรอเบอรี่ใช่ปะ สตรอเบอรี่มันแบบว่าไม่ถึงกิโลอ่ะ มันต้องใส่เยอะมากอ่ะ แล้วโอกาสที่เพิ่งมาแปะแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะ ต่อชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันไม่คุ้มถ้าเราปลูกแบบว่า อ่า ผลไม้ผลใหญ่ใช่ป่ะ แบบเนี้ย เนี่ย ถ้าเราปลูกผลใหญ่ๆเงี้ยแล้วติดสถานะ มันก็เกิน มันก็ได้อยู่อ่ะ เก้ากิโล สิบกิโลเงี้ย เราก็ใส่ไปแค่ลูกเดียว ผมว่ามันคุ้มกว่า มะเขือเทศมันเล็กอ่ะ มัน มันไม่กี่ ไม่กี่ขีดอ่ะ เออ มันไม่คุ้มไง ผมก็เลยจะเคลียร์สวน ได้เวลาเคลียร์พอดี สายฟรีก็ต้องทนครับ เราต้องวิ่งดูเอง มันอาจจะมีวิธีในการ ในการหาอยู่นะ เรามาลุ้นหน่อยว่าจะมี master มาขายให้เราปะ มี basic basic ก็ใช้ได้ครับ godly ก็ได้ โอเค อันนี้ผมไปรู้มาแล้ว ก็คือที่ล็อกผลไม้ที่แบบมูลค่าของของเรามูลดูแล้วมูลค่าสูงอะเราก็ซื้อไปล็อก ล็อกใช้หนึ่งอัน ปลดก็ใช้อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปลุยงานหลักของเราวันนี้ก่อน โอเค ทำน้ำผึ้งกันครับ ใส่เข้าไป เห็นไหม เราก็จะได้ สี่จุดเก้า กิโล ก็เดี๋ยวเราใส่ อันนี้ไปอีกอันนึง จะเป็น สามจุดเก้า กิโล ก็เป็น แปดจุดสอง แล้วใช่ไหม ก็บวกให้ได้สิบไปเลย ถ้ามีอะไรก็ใส่เข้าไป ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีกประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก แล้วก็ใส่ นี่ไป แล้วก็ นี้น่าจะพอไหม โอ้โห ไม่เป็นไรครับ โอเค ทีนี้เราก็รอสามนาทีนะ เดี๋ยวเรามาเก็บน้ำผึ้งกัน ready แล้ว แล้วก็เก็บเลย ได้มาสิบอัน เป็นยี่สิบอันละ ก็ใส่เข้าไป รออีกสามนาที ค่อยมาดู ระหว่างนี้เราก็ไปเคลียร์สวนเรา เยี่ยม ไม่เอา คือไม่ได้หยิ่งนะ <laughs> แต่ แต่ มันไม่มีราคา เพื่อนเอาไว้ให้ เอาไว้ให้ อ่า สัตว์เลี้ยงกินดีกว่า จริง โอเค สวนเราโล่งแล้ว ขอบึ้มบิ๊กบึ้มบึ้มเลยได้ปะ โอ้ยใหญ่ๆได้อีกอะไปอีกดิ แล้วก็เดี๋ยวเราลงแก้วมังกรอีกต้นหนึ่งตรงนี้ รดน้ำ แต่มีแววใหญ่มากอะ โคโคนัท ไอ้โกโก้ มาแล้วเว้ย หนึ่งต้น เราก็ได้ต้นโกโก้มาแล้วนะ ตอนนี้ ต้นแรก ต้นแรกเลย เดี๋ยวเราลงเลย แล้วแล้วเราก็ได้เมล็ด โกโก้มาแล้ว ปลูกเลยปะ ปลูกเลยดิ รออะไรอะ นี่ไง โกโก้ ไม่รู้ดีเปล่านะ แต่มันแพงอะ เดี๋ยวไปก่อน จัดไปครับ ลูกพี่ขอแบบใหญ่กว่านี้ได้ปะ โอ้โห ไข่ห้าสิบล้าน จัดดิครับ เผื่อได้แมงปออ่ะ เอ้ย เออ แมงปอ แมงปอเขาว่าโหด ไม่รู้จริงเปล่า โอ้โห วางได้แค่สามใบ บ้าบอ โอ้ยโกโก้ติดโพลิเนต Writing Writing Lot ครั้งแรกและอันแรกเลย เยี่ยม ห้าสิบ อันแล้ว หกสิบ อันแล้ว มาแจมๆหน่อย ได้โปรด แคตตัสเหรอ เฮ้ย มาแล้ว โกโก้อันที่สอง แคตตัสด้วย มา มีไหม อยากได้ถั่วจังเลย เรามีวิ่งเว้ย เรามีไอเทมนี้ ฮ่าฮ่า มีไหม เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว มาสเตอร์ อันละสิบล้านเลยเหรอ ครั้งแรกเลยครับผม จัดไป และเราก็ต้องมาลงโกโก้ต้นที่สองเรากันเถอะ เราจะลงมุมนี้แล้วกันนะ ปั๊บ ต้นไม่ใหญ่เลยอะโกโก้อะเจ็ดสิบแล้ว แปดสิบแล้ว เก้าสิบแล้ว พริกมาแล้วโว้ย สุดยอด พริกมาแล้วเว้ย มา อันที่หนึ่งร้อยครับผม และแล้วเราก็ได้พริกมาแล้ว อยู่ในมือแล้ว จัดเลยครับ พี่น้อง ตรงไหนดี ตรงข้างหน้าเลยละกัน ปรับ เข้าให้ รดน้ำด้วย เต็มแล้ว ต้นแค่นี้เองเหรอ แต่เห็นลูกเขาใหญ่มากเลยนะ ระวังสปริงเกอร์มันจะ มาหึมาหรือเปล่า ร้อยสิบแล้ว เดี๋ยวจะมาลองขายผลผลิตดูนะ part นี้ที่เราเล่นกันมาเนี่ยได้สักเท่าไหร่ ป๋า ขอเน้นๆเลยนะ รอบนี้ สี่แสนเองเหรอ โอ้โห ไอ้นี่ก็อวดจังเลยว่ะ อิจฉาเว้ย โหดๆทั้งนั้นเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ แจ๋วมาก ก็เท่ากับวันนี้เราปั้นมาได้หนึ่งร้อยสิบน้ำผึ้งนะ เพราะของเก่ามีอยู่สิบ ไม่นับ ก็ มาดูดีว่า ราชินีผึ้งมีอะไรให้เราแลกบ้างเนี่ย ไม่ค่อยมีเลยนะเนี่ย อยากได้กล่องกับไข่ โอเค ค่อยเข้ามาดูเรื่อยๆ โอ้โห นี่ต้นมะพร้าวหรือไฟจราจรวะเนี่ย อย่างเฟี้ยวอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยว part หน้าเราจะมาลองดูว่าเราจะ ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ย ใหญ่โตมโหฬาร เหมือนกับชาวบ้านเขาได้ไหม ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ติดตามมากันเอาไว้นะครับ ไป